ภายนอกแต่งสวย ภายในแต่งเสียง จัดไปครับ และเราอยู่กับชุดลำโพง Focal สามทาง รุ่นหน้าไม้ ปั้นเสาสวยๆ พร้อมเวทีเสียงที่น่าฟัง ตกแต่งด้วยไฟสี warm white นุ่มนวล แผงประตูขึ้นรูปสวยงาม จัดให้ตรงสเปคเรียบหรูดูดี ตู้ สิบ นิ้วหลังเบาะ Audison เป็น Active Subwoofer ให้เสียงนุ่มนวลชวนฝัน คุมทั้งระบบด้วย ดี เอส พี Amp Zapco ตีเก็บหลังเบาะใช้งานได้ตามปกติ ปรับจูนด้วยโปรแกรมละเอียดมากยิ่งขึ้น และความบันเทิงที่มาพร้อมความปลอดภัย เราเลือกใช้จอ Android D-Car ติดตั้งพร้อมกล้องถอยหลัง เสริมความปลอดภัยภาพชัดมากๆ สินค้าน้อยชิ้นแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ กับงานติดตั้งที่ลงตัวและสวยงาม เพิ่มเติมคือคันนี้มี damp พื้น และ damp แผงประตูสอง layer ทำให้ mid bass มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นน่าฟัง และยังลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ภายใน และท่านที่กำลังมองหาชุดอัปเกรด ทีแอนด์ท๊อปซาวด์เอ็นจิเนียร์ยินดีต้อนรับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก